ตบสนั่นต้อนรับปีใหม่ พรีวิว โปรแกรมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกสัปดาห์ที่ แปด ศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกจะทำการแข่งขันกันเป็นสัปดาห์ที่ แปด ในสัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง ทรู ไอ ดี เตรียมยิงสดแบบเต็มอิ่มครบทั้ง หก คู่ในวันเสาร์อาทิตย์นี้ โดยนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี จ่าฝูงประเภททีมชายและไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์สจ่าฝูงประเภททีมหญิงต่างจะพบกับทีมบ๊วยของตารางด้วยกันทั้งคู่ ทำให้โอกาสที่จะรักษาสถิติคว้าชัยต่อเนื่องมีค่อนข้างสูงศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ แปด ในช่วงปีใหม่นี้ โดยจะยังคงทำศึกกันที่สนาม เอ็ม ซี ซี ฮอนเดอร์มอนโคราช จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในเลขสองนี้จะมีการแข่งขันกันในวันเสาร์และวันอาทิตย์รวม หก คู่โดย True ไอ ดี ยังคงจัดหนักจัดเต็มเอาใจในแลกยังชาชาวชัวไทยด้วยการถ่ายทอดสดเกมการแข่งขันให้ชมและเชียร์กันแบบฟรีๆครบทุกคู่เหมือนเช่นเคยส่วนโปรแกรมการแข่งขันจะมีเกมคู่ใดบ้างนั้นเราไปติดตามกันเลย โปรแกรมวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ แปด วันเสาร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสองนาฬิกา ทีมชาย จังหวัดนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอพบนครราชสีมาคิวมินซีวีซี สิบห้านาฬิกา ทีมชาย พิษณุโลกวีซีพบเกาะกูดคาบาน่า เอ โฟ เอส สิบแปดนาฬิกา ทีมหญิง นครราชสีมาคิวมินซีวีซีพบนครนนท์ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสองนาฬิกา ทีมหญิง แก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี พบไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส สิบห้านาฬิกา ทีมหญิง มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์พบสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค สิบแปดนาฬิกา ทีมชาย เมืองพล วี ซี พบไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส